งานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนทำหนังไทย พบกับที่สุดของงานคุณภาพในรอบปีที่จะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ได้แก่
กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทอดสดบริเวณพรมแดง งานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ครั้งที่ 23 23 กุมภาพันธ์นี้ ทาง GTH ON AIR